ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ Cooper Channel นะ ก็วันนี้ก็จะมา เป่ายิงฉุบให้ดูนะครับว่าของเป่ายิงฉุบด้วยแล้วก็มาดูของในเป่ายิงฉุบนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่อยู่ด้านล่างนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะ ซ้ายล่างของโซนหกนะครับ ตัวนี้เลยนะ พร้อมแล้วก็ เข้าไปดูนะครับ ใช้ใช้เงินทีละ ห้าพัน เซนนะครับในการเป่านะ นี่ ห้าพัน เซนนะ มาดูของว่ามันจะมีประมาณ มีอะไรบ้างนะที่ชนะติดต่อกันนะครับ พารวยนะพารวย นี่ดูไอเทมนะครับ ชนะหนึ่งครั้งก็ได้เป็น Blue Potion นะครับยา ยานะยา เอส พี อันนี้ยาเป็นยายาเลือดนะครับ อันนี้ได้ Sky Potion นะแล้วก็สเปรย์ สี่ครั้งสี่ครั้งนี่ได้ Special Shop นะครับ Special Shop สามอันตั้งร้านนะครับตั้งร้าน ตั้งร้าน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้เป็น skill ใบบวกนะ แล้วก็เป็นชนะหกครั้งเป็นถอด ถอดโคนนะหลอดฟ้า เจ็ดครั้งเป็นการแตกนะครับ แปดครั้งเป็นไอเทมสองนะครับ เก้าครั้งเป็น อ๋อไอที่ที่ล้างโคลนนะครับที่ล้างโคลนเวลาเราโคลนนะครับ สิบครั้งเป็น ถอดแก้วสองอัน สิบเอ็ดครั้งเป็นเบ็ดสามหัว ห้าอันสิบสองครั้งเป็น triple ก็คือสว่านครับสว่านสามหัวห้าอันนะ สิบสามครั้งเป็น ใบ regen ห้าอันนะโคตรคุ้มนะถ้าใครเป่าได้นะสิบสี่ครั้งเป็น untouch ใบเลยนะครับเป็นใบเลยนะ อันนี้เป็นผม สองปีครับ น่าจะเขาน่าจะเพิ่งปรับมานะอันเนี้ย เป็นผมสองปีนะ ผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะว่า ว่าเขาปรับมานะครับเอออันนี้เรื่องรายละเอียดนี่ไม่แน่ใจว่าเขาแจ้งลงไปใน หน้าเว็บหรือในนู่นในกลุ่มหรือเปล่านะแต่ผมเพิ่งมาดูนะครับเจอพอดีเลยเนี่ยบอกไว้เผื่อแบบ ใครนักเสี่ยงดวงนะครับมาหา จากตรงนี้ได้นะเป่ายิงฉุบ ครั้งละห้าพัน สิบหกครั้งเป็น คอนี่เป็นน่าจะเป็นแหวนครับส่วนแหวนนะแหวนสองปีนะ บีด บีดนี่หลัง ไม่แน่ใจไม่หลังก็ประดับนะ เรเดียนเนี่ยทักอย่างเนี่ยครับอันนี้น่าเป็นประดับหรือหลังเนี่ยแหละสองชิ้นเนี่ยนะสิบเจ็ด สิบแปดครั้งนะครับ สิบเก้าครั้งเนี่ยเป็น กางเกง ส่วนอันนี้แจ็คเก็ตนี่เป็นเสื้อครับยี่สิบครั้ง นี่เลยร่ำรวยนะใครเป่ายิงฉุบได้ เดี๋ยวก็เป่าเป่าให้ดูนะผมเป่าให้ดูนะครับว่ามันจะได้ไปถึงไหนนะสักรอบสองรอบนะครับ อันนี้ชนะไปแล้วรอบนึงนะ ก็คือเนี่ยเราเป่าไปแล้วถ้ารอบต่อไปปุ๊บเราชนะเราก็กดต่อเลยนะแล้วอันนี้รอบรอบนี้เรากรรไกรปุ๊บรอบละห้าพันนะครับ อ่านี่ชนะ ชนะปุ๊บเราก็เป่าต่อไปดิ เออ นี่ ทีละห้าพันนะครับ รอบนี้เราก็เป็นกระดาษนะ อ่าสามครั้งละ ปึ๊บ ครั้งต่อไปนะครับนี่ เราก็จะได้ชิ้นนี้นะครั้งต่อไป ทุกอย่างอันนี้แลกเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราเป่ามาได้นะชนะนะ เป็นกรรไกรนะอันนี้รอบสี่ เสมอนะเสมอปุ๊บกดใหม่นะครับ อันนี้ไม่เสียตังค์นะถ้าเสมอก็คือเราเสียไปแล้ว เมื่อกี้แต่มันเสมอนะปุ๊บ อ่าสี่ครั้งนะ สี่ครั้งเนี่ยเราได้นี้ละถ้าเรากดหยุดนะครับ แต่ถ้าเราอยากไปต่อแล้วก็ ไปนะ ก็ต้องจ่ายอีกห้าพันรอบละห้าพันห้าพันนะถ้าแพ้ก็เท่ากับว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่าดูรอบนี้ มันชนะอยู่แล้วล่ะ เราจะย้ำมาที่กระดาษเหมือนเดิมนะ เอ๊ะแปลกๆละ ชี้ทางร่ำรวยนะเผื่อใครนักเสี่ยงดวงครับอันนี้ อันนี้แพ้นะครับ ถ้าแพ้คือ อ่าไม่ได้อะไรนะเท่ากับว่าที่เราเป่ามาเมื่อกี้สมมุติว่ารอบละห้าพัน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  ก็เป็น อ่าสองหมื่น เราก็ไม่ได้อะไรนะ ไปดูอีกรอบนะครับ กรรไกร ปึ๊บ นี่ ก็นักเสี่ยงดวงก็มาลองกันได้นะครับคือถ้าเป่า เป่าไปที่อ่ะหกเนี่ย มันชิ้นละประมาณเจ็ดหมื่นนะ เจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นประมาณนี้ สองชิ้นได้สองชิ้นก็ประมาณ ตีว่าแสนสี่แล้วกันนะแสนสี่แสนห้าประมาณนี้ครับก็กำไรนะครับถ้าสมมุติเราเป่าได้รัวๆนะ หรือใครจะเป็น special special shop ก็ได้นะครับอันนั้นเอาไปขายได้นะอันนี้หนึ่งวันนะ หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เขาจะหาอันนี้กันกับอันนี้นะ มี มีเพื่อนๆ ที่เป่าแบบว่าเป่ายิงฉุบได้แบบว่าสิบครั้งชนะสิบครั้งสิบห้าครั้งไหมครับติดต่อกันนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ คอมเมนต์บอกเอ้ยพี่ผมได้อันนี้ว่ะนะผมเป็นคนดวงดีอะไรเงี้ยมาขิงก็ได้นะ ส่วนผมนะไม่เคยเลยจากหกเลยนะครับ <laughs> ผมก็เป่าเยอะอยู่นะ น่าจะได้แค่หกแค่เจ็ดนะครับ ประมาณนั้น ไม่เคยได้เกินนี้ ดวงไม่ดีเลยผมอะ ใครมีทรงมีสูตรก็บอกกันได้นะครับเออ แบบ อย่าหมกนะมาบอกกันบ้างนะ อ่านี้แพ้ละ เรียบร้อยเท่ากับว่าสองรอบที่ผมไม่ได้อะไรนะ นักเสี่ยงดวงเสี่ยงดวง มาลองก็ได้นะครับ นี่ขอบคุณด้วยนะขอบคุณด้วยเอ้ยยินดีต้อนรับทุกคน ยินดีต้อนรับแห่งความ เกลือเอ้ยไม่ใช่ดี <laughs> เสี่ยงดวงได้นะครับเออเผื่อแบบมีคนอยากเป่าชนะสิบห้าครั้งสิบหกครั้งอะไรอย่างงี้สิบเจ็ดครั้ง ก็วันนี้ก็มาแนะนำนะ เป่ายิงฉุบสำหรับนักเสี่ยงดวงและก็กำไรไวๆหรือจะกำหมัดก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ดวงคนนะ ก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่าครับ